ดูลักษณะการทำงานก็เหมือนกับการโยงมาที่ผม
เขาพุ่งเป้ามาที่ลุงพลเลย
ก็ถ้าให้ผมคิดก็เป็นอย่างนั้นครับ
ถามเลยว่ามีใครบ้างที่มีความจำดีถึงขนาดจำได้แม้กระทั่งทุกนาทีที่ตัวเองไปไหนมาไหนทั้งวัน
เจ้าหน้าที่ก็ให้สาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ถ้าเกิดว่า ลุงมีส่วนทำให้ชมพู่เสียชีวิต ขอให้ ดวงวิญญาณของชมพู่ ทำให้ครอบครัวของลุง มีอันเป็นไป ลุง มีอันเป็นไป ในเร็ววัน
7 วันขอให้ครอบครัวของลุง มีอันเป็นไป
7 วันขอให้ครอบครัวของลุง มีอันเป็นไป
ได้ ถ้าคำพูดของลุงทุกคำวันนี้ ทำให้
มันจะคิดได้อะไรที่ทำให้ตำรวจเขายุ่งยากขนาดนี้เลยเหรอตำรวจระดับนี้
ถ้าเขาสัมภาษณ์แบบนั้นรู้สึกไม่ดี
ถ้าเขาสัมภาษณ์แบบนั้นรู้สึกไม่ดี
เขาบอกให้ผมยอมรับกับหลักฐานที่เจ้าหน้าที่เขา จะเอามามัดตัวเรา
จริงใจผมมันก็ไม่คิดกลัวเท่าไหร่นะ
จริงๆใจผมมันก็ไม่คิดกลัวเท่าไหร่นะ จริงๆใจผมมันก็ไม่คิดกลัวเท่าไหร่นะ แต่ลึกๆกับแฟนผมมันกลัวมากกลัวมากกว่าผมอีก
ซึ่งมีหลักฐานสำคัญคือเส้นขน3เส้น ที่ตรวจ DNA จนสามารถระบุได้แล้วว่าเป็นของใคร รวมถึงเส้นผมของน้องชมพู่ที่ถูกตัด30เส้นด้วยนะครับและคำให้การของพยานแวดล้อมทั้งหมด8รายที่ได้เข้าเครื่องจับเท็จใครบ้างล่ะพ่อแม่ของน้องชมพู่ลุงพลป้าแตนครูบารัตน์พระครูบารัตน์พระบุญมาเจ๊บุญมานะฮะแล้วก็พ่อแบมนะฮะ โดยหลักฐานที่จุดพบศพถือเป็นหลักฐานสำคัญที่จะไขปริศนาว่าใครคือคนร้ายเพราะการขอศาลท่านออกหมายจับคนร้ายในครั้งนี้ผลที่ระบุชัดเจนคือผลทางนิติวิทยาศาสตร์
มันไปใส่ไปใส่กะ
ขนาดมีพยานที่มันพ่อสิให้เบี่ยงไปทางอื่นได้แน่นะแต่เขาคือบ่ไปทางอื่นแน่ มันพ่อสิให้เบี่ยงไปทางอื่นได้แน่นะแต่เขาคือบ่ไปทางอื่นแน่
ครั้งนี้เนี่ยกังวลอีกแบบหนึ่งเพราะจะมีการเก็บเส้นผมเก็บ DNA กระพุ้งแก้มแล้วก็เส้นขนของเด็กๆด้วยซึ่งลูกทั้งสองคนเนี่ยไม่เคยถูกทำแบบนี้ไม่เคยเข้ากระบวนการนี้มาก่อน
มันพ่อสิ ให้เบี่ยงไปทางอื่นได้แน่นะแต่เขาคือบ่ไปทางอื่นแน่
มันพ่อสิให้เบี่ยงไปทางอื่นได้แน่นะแต่เขาคือบ่ไปทางอื่นแน่
แต่ลึกๆกับแฟนผมมันกลัวมากกลัวมากกว่าผมอีก
แต่ลึกๆก็แฟนผมมันกลัวมากกลัวมากกว่าผมอีก
ให้เบี่ยงไปทางอื่นได้แน่นะแต่เขาคือบ่ไปทางอื่นแน่ให้เบี่ยงไปทางอื่นได้แน่นะแต่เขาคือบ่ไปทางอื่นแน่
พิสูจน์หลักฐานให้มัดตัวคนร้ายได้มากกว่านี้ครับ เขาบอกให้ผมยอมรับกับหลักฐานที่เขา จะเอามามัดตัวเรา จะนำมาที่นี่มาที่กรุงเทพเพื่อที่จะตรวจพิสูจน์หลักฐานให้มัดตัวคนร้ายได้มากกว่านี้ครับผมให้มัดตัวคนร้ายได้มากกว่านี้ครับ
เจอรองเท้าแล้วเจอ
ผม
ค่ะ
เส้นขนอยู่3เส้นเนี่ยแล้วเอาไปตรวจ DNA ตอนนี้สามารถระบุได้แล้ว ว่า เป็นของใคร
ระบุบุคคลได้เลยเหรอคะ
นะ เส้นขน3เส้นเนี่ยระบุได้แล้ว
อ๋อ
นะ
พิสูจน์หลักฐานให้มัดตัวคนร้ายได้มากกว่านี้ครับ
ตอนนี้สามารถระบุได้แล้ว ว่า เป็นของใคร
พิสูจน์หลักฐานให้มัดตัวคนร้ายได้มากกว่านี้ครับผมว่า
แต่แม่ชมพู่ต้องกล้าออกมา ยืนยันความบริสุทธิ์ที่ลุงมีต่อครอบครัวน้องชมพู่
ยืนยันความบริสุทธิ์ที่ลุงมีต่อครอบครัวน้องชมพู่
ยืนยันความบริสุทธิ์ที่ลุงมีต่อครอบครัวน้องชมพู่ แล้วกล้าออกมาขอโทษ ต่อหน้าผ่านสื่อ ว่าที่ได้คิดได้พูด กล่าวหาลุงสงสัยลุงเนี่ย ถ้าเขากล้าแสดงออก ลุงก็ เปิดโอกาสกล้าที่จะยอมรับและให้อภัย
ไม่รู้แม่จะว่ายังไง คิดว่าถ้าเจ้าเป็นแม่คือข่อยเจ้าสิคิดจั่งใด
เรื่องที่น่ายินดีคือเราก็รอสิ่งนี้มาเป็นปีแล้วนะ หวังมากมากเลยดีใจที่วันนี้ได้ยินข่าวนี้ค่ะ หวังให้ดำเนินคดี ให้หนักที่สุด